ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง สู้สุขคนนะครับ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ อ่ะมื้อนี้เป็นวันที่ วันที่สิบสามเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วันที่สิบสาม แล้วนะครับผมวันที่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับผม อ่ะอีกบ่กี่มื้อก็จะเป็น อ่า ของ อ่ะโชคดีกันนะครับ อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้แอดจะ มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันว่าเป็นของอีหยังกันนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม สองห้าหกหกกันนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาครับผมงวดประจำวันที่สิบหก นะครับ ทุกช่องทุกท่าน ก็อยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีถูกรางวัลกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว มาเบิ่งกันครับผม เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเลขวิ่งตัวเดียว สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย นะครับแอดจะฟันให้ตัวเดียวกันนะครับ ขันมาคือมาขันรุดก็คือรุดไปรวดพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้อง หลายตัวนะครับสำหรับสายวิ่ง สายวิ่งสายรูดหรือสาย ที่ชอบขยันนะครับเลขขยัน ห้ามพลาดนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับผมอ่ะเริ่มไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ครับเลขวิ่งนะครับ นะครับ อ่ะเลขวิ่งพันล้านนะครับมา แบบว่าต้องตั้งตัวพี่น้อง เอฟ ซี เอางวดนี้นะครับ ชี้ขาดไปตัวเดียวนะครับ ชี้ขาดไปตัวเดียวว่าจะมาตัวใดกัน เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนที่จะเข้าไป ก่อนที่จะไปเบิ่งเลขวิ่ง นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องซะก่อนนะครับผมอขอกันซะก่อนนะครับขอกันแบบด้านๆนี่แหละพี่น้อง นะครับขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่นะครับ เขามาใหม่ทางช่องหรือ เอฟ ซี เก่าที่ อ่ากลับขึ้นมา เบิ่งทางช่องกันก็กดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับกดติดตามกันไว้ นะครับ เอาครับผม งวดนี้นะครับ ฟันตัวเดียวเฉพาะเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ เลขวิ่งอย่างเดียว อ่ะ อ่ะชี้ขาด อ่ะชี้ขาดไปที่ตัวเดียว ของงวดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ชี้ขาดไปที่ สอง นะครับ สอง นะครับ สองล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนที่ขยัน ชอบเลขขยันชอบเลขออกกำลัง นะครับ เอาไปตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี บ่จับคู่ให้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะบ่จับคู่ให้ให้เลขวิ่งตัวเดียวงวด เอาเป็นบนล่างนะครับบนล่างกันไปเลยนะครับ อ่ะบนล่างนะครับ ครับบนล่างนะครับ ชอบบนก็เอาบนชอบล่างก็เอาล่าง นี่ค่อยคือตัวเดียวนะครับ มีทางช่องของแอดเท่านั้นที่ให้ตัวเดียวเห็นว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่คือให้ตัวเดียวอีดีออระนะครับ เราต้องคอมเมนต์มาหรอกว่ามีตัวเดียวบ่มีครับมีแท้แน่นอน เอาไปสองล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้บ่บนกระลัง นะครับ เอาสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย ไปรูดกัน นะครับไปรูดกันได้ หรือเอาไปจัดกัน นะครับ งวดนี้ นะครับมาแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ บ่ต้องเอาหลายตัว เอฟ ซี ว่าเอาตัวเดียวก็พอว่าซั่นครับเอาตัวเดียวบ่ต้องจับคู่ให้ คันได้ตัวเดียวเพิ่นอยากได้คู่นำมาอ่าฉะนั้นแล้วบ่ต้องเอานะครับ ก็สิหาว่าหลายอีกคือเก่า <laughs> แม่นว่าพี่น้อง ได้วิ่งวิ่งตัวเดียว จับคู่ให้แอดนะฮะจับคู่ให้แล้วก็บัดสิว่าเอาหลายตัวแท้ เพิ่นว่าอีกนี่เนาะอ้าวฉะนั้นเอาไปตัวเดียวก็พอ นะครับไปจับคู่เอาเอง <laughs> นะพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่เอาเองจะมาหลักหน่วยหลักสิบ นั่นให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปจับคู่เอาแต่วิ่งบ่พลาดพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ นะครับวิ่งบ่พลาด นะสำหรับสายวิ่งสายออกกำลังกาย นะครับ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน นะครับ อ่าขอบคุณขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่บ่ลืมแอดนะครับ อ่ะเอามาฝากกันเช้านี้ คุยกันก่อนหวยออกก็ว่าได้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าอีกอยู่สองวันเท่านั้น เออสามวัน วันนี้วันที่สิบสาม อีกสามวันวันที่สามอ่า อ่าสิบหก อ่าวันที่สิบหก ก็จะโชคดีกันเฮงๆรวยๆกันแล้ว นะครับ หลังจากจบคลิปนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาไปติดตามสรุป นะครับสรุป อ่าหวยลาวพัฒนากันนะครับสิบสี่อาจารย์เมื่อนี้นะครับสิบสี่อาจารย์ว่าจะมาตัวใดกันอ้าว ฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ชอบใครเอานะครับพอชอบก็ผ่าน
แจ้งนำแหน่แหมพ่อแหล่กับแม่แหล่
เป็นเพียงแนวทางกันนะครับเป็นเพียงแนวทางกันเด้อ นะครับ นะครับเป็นเพียงแนวทางกันเอาขอแจ้งข่าวอีกทีนึงนะครับพี่น้อง มีคนอ่าคอมเมนต์มา อ่านะครับ จะหวังดีหรือจะหวังร้าย หรือทางช่องอื่นคอมเมนต์มา ก็บ่แน่คือกันนะครับ ว่า อ่า ของทางช่องแอดนี่คือหลายร่างแถวว่าท่านร่างเดียวครับผมร่างเดียวบ่มีหลายร่างนะครับ ซึ่งเพิ่นส่งมาให้ซื้อมันตรงกัน นะครับพ่อแลแม่แลลูกแลก็ว่ากันไป นะครับมีหลักฐาน นะครับ ให้ไปเบิ้งนะครับย้อนหลังกันได้เอาฉะนั้นแล้ว ให้สร้างสรรค์กันสักหน่อยนะครับพี่น้องให้สร้างสรรค์กันสักหน่อยนะครับ แอดว่าสิบ่เว้าดอกล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขั้นแขว <laughs> อ่ะขอให้โชคให้หมานกับเลขวิ่งตัวเดียวครับผม